ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ใช่เหรอครับพี่ ห้าแปดไม่ใช่เหรอครับ ห้าแปด เผื่อได้รางวัลข้างเคียงนะครับ เขาตอบห้าเจ็ดกันหมดแล้วพี่ตอบห้าแปดที่ได้รางวัลข้างเคียงนะครับ
นี่โอ้โหมีโด่งเข้าด้วย
สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ที่รักการท่องเที่ยวถ่ายภาพกับรายการ
Photo Story รายการที่จะทำเรื่องกล้องให้กลายเป็นเรื่องกล้วยครับให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็สนุกกับการถ่ายภาพครับ
ครับ
เพลิดเพลินกับเทคนิคถ่ายภาพมากมายค่ะแล้วก็สนุกเร้าใจกับสถานที่ท่องเที่ยวแปลกๆใหม่ๆสไตล์นักถ่ายภาพค่ะ
ครับและตอนนี้ครับเราอยู่กันภายในกิจกรรม Photo Photo Rally ครับอาจารย์ครับ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองด้านหลังนี่มากันเต็มไปหมดเลยครับ
ใช่ครับ
ด้านหลังเป็นไงสบายดีไหม
มาดี
ขอเสียงหน่อยค่ะ
เอ
อยากมาคอนเสิร์ต
นะครับเห็นถึงความพร้อมเพรียงและก็ความมีชีวิตชีวาในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ใช่ครับเริ่มสตาร์ท
ครับ
ประมาณเก้าโมงเสร็จ
ครับ
นะเสร็จแล้ว
มาถึงจุดแรกค่ะนั่นก็คือข้าวแกงบ้านสวนนั่นเอง
เห็นไหมครับว่าคนที่หน้าตาเหมาะกับกินข้าวแกงก็จะได้อยู่ที่นั่นนะครับ
หน้าตาดีกินข้าวแกงมันผิดตรงไหนยะ
อยากรู้ว่าบรรยากาศเป็นยังไงจังเลย
ครับ
ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับใครที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็สามารถลงทะเบียนเพื่อจะรับสติ๊กเกอร์ได้
โอ้โหใช้
มาคุณแม่ฝากความหวังไว้ลุย เอ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหมีการโด่งเข้าด้วย
เฮ้ย อันนี้เป็นตัวแทนจากอีออนนะคะเราจะมาดูกันว่าอีออนจะโดนลบสิบหรือเปล่า อีออนเตะโอ้โห
โอ้โห
เก่งมาก สุดยอด
ครับ
ลูกเดียวผ่านเลยค่ะ โดนตะกล้องค่ะ ปวกเลย
เอ๊
เตะเลยเก่ง
อ่าเข้าเลยครับ โอ้โห เข้าลูกแรก
สุดยอด
สองลูกเข้าลูกไม่เข้าลูกหนึ่ง
อ่า
ช่วงนี้ห่างหายจากการซ้อม
ผมสักครู่จะไปที่วัดละวัดปุณารามเราก็จะทิ้งคุณโบนัสไว้ที่นี่อ่าใช่ครับ
นี่เขาว่าพี่เอกรออยู่ที่นู่นเหรอคะ พี่เอกรออยู่ในเมนหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวต้องไปดูดู ว่าอยู่หลังเมนหรืออยู่หน้าเมน
หรือว่าอยู่ในหลุม
อ่ะ
<laughs> อ่าค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะอาจารย์เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ
ไปดีกว่าครับ ครับ
บ๊ายบาย เป็นยังไงคะโอ้โห แต่ละท่านแม่นไหมแม่นไหม
เรียกว่า แน่นอนสไตล์ตรงนั้นไม่เท่าไหร่ครับอาจารย์เพราะว่าจุดที่หนึ่งจากข้าวแกงบ้านสวนไปต่อที่จุดที่สองครับพบกับทางสงบและทางสว่างของผมอยู่ที่วัดเทพพิทักษ์ปุณารามครับก็มีสองเกมกิจกรรมนะ
ไปที่จุดที่สอง
ค่ะ
ครับก็คือการถ่ายภาพตามโจทย์ที่กำหนดก็คือมีทั้งระเบิดซูมหรือว่าถ่ายภาพในมุมที่เราต้องการ
อืม
อ่าครับ
อ่านะครับรวมถึงอีกหนึ่งอย่างก็คือหนึ่งเกมก็คือ ตามหาโลโก้ที่เราเอาไปซ่อนไว้ตามขั้นบันได
โอ้
โอ้เราซ่อนไว้เรียกบอกว่ามีทุกหลืบทุกมุมมีปัญหาเยอะแยะมากมายครับอาจารย์ถามผมเริ่มนับตั้งแต่ขั้นไหนขั้นนี้ดีหรือเปล่าตั้งใจทำจริงๆครับ
อ๋อ
ครับ
ย้ำคิดย้ำทำเดินขึ้นเดินลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอ๊ะขั้นที่เท่าไหร่กลับมาห้า
ช่วยกันนับใหญ่เลย
สี่ สาม สอง หนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบแล้วก็รวมถึงมีการสอนการแนะนำจากอาจารย์ด้วย
ไปดูภาพกันเลยไหมคะ
ไปชมกันครับผู้ชมครับขณะนี้เราก็ถึงจุดที่สองของการแข่งขัน
ไปกันเลยครับ
Photo Rally แล้วนะครับที่นี่เขาเรียกว่าวัดเทพิทักษ์บุญนารามครับนี่ครับเห็นพระ องค์ใหญ่ๆพระสีขาวอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะครับ
ก็
เป็นไงบ้างครับ
ที่อาจารย์สอนที่ต้องต้องให้อาจารย์สอนจริงเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนจะติดถ้าเป็นพวกเลนส์เลนส์ fix เลนส์ F fix อย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะเปิดที่ต่ำสุด
อ่าฮะ
แล้วระเบิดซูมเปิดต่ำสุดไม่มีทางเก็บได้เลยอาจารย์
อ่าฮะ
อันนี้ผมเขาต้องให้คนสอน
อ่าแล้วตอนนี้ได้ยังครับ
อ่า เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยสวยเลย
ยิงกันสนุกสวยครับ
ครับ
ได้เรียนรู้ใหม่เลย
อ่
ได้ได้
เยี่ยมครับผม
า
ได้อะไรรู้ได้อะไรใหม่ๆได้วิชา
ได้วิชา
ครับ
อาจารย์
ตอนนี้ก็เลยได้ระเบิดซูม
ได้ระเบิดซูมมาอีกหนึ่งเรื่อง
ตอนนี้ไปที่ไหนก็ระเบิดหมดเลย
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผม อ่าเป็นไงครับตอนนี้ขาสั่นไหมครับ
นิดนึงครับผม
หาป้าย หาได้ครบไหมครับ
ตอนแรกหาไม่พบครับเจอแคนนอนตอนหลัง
อ๋อเจอแคนนอนตอนหลังระเบิดซูมระเบิดซูม ระเบิดได้ไหมครับ ได้ครับสวยนะฮะ อ่าตอนนี้เราเจอคุณเอกแล้วครับ
แล้วตกลงว่าอาจารย์ไปขุดผมมาจากหลุมหรือว่าอาจารย์ไปเชิญผมผมลงจากเมนครับ
นั่นสิเพราะโบนัสเขาบอกว่าน่าจะอยู่บริเวณแถวแถวเมนเลยแถวนี้
ครับอาจารย์ครับ ใช่ครับ
อยู่หน้าหรืออยู่ในหรืออยู่ในข้าง
เมนนะครับถูกต้องครับผมเป็นตัวหลักครับผมเป็นตัวหลักผมต้องอยู่ตรงนี้ครับอ่าตัวตัวเสริมตัวเสริมนี่อยู่ร้านข้าวแกง
อ่าเมนนะครับ main point
เป็น main point ครับเนี่ยนะ main ครับเนี่ยครับตัว
อ่า อ่า
main ครับให้อยู่ในหลุมของร้านข้าวแกงไปก่อน
ไม่ใช่เมนนี่เมรุ
โอ้ไม่ใช่ครับน้องเขาเข้าใจผิดครับ ทัศนคติเขาจะเป็นแบบนั้นครับอาจารย์
แล้วเป็นไงครับ
ตรงนี้เรียกว่าคนมาถ่ายภาพกันเยอะแยะเลยครับแล้วก็
เขาถ่าย ระเบิดซูม
หลายคนไม่เคยถ่ายมาก่อนก็ได้รู้เทคนิคการระเบิดซูม
อ่า แล้ว
แล้วก็หลายคนก็ประทับใจบอกโอ้เดี๋ยวจะลองกลับไปฝึกตอนกลางคืนเผื่อเห็นแสงไฟวุบเข้ามาแวบเข้ามาโอ้โห
อ่า อ่าโห
เรียกว่าได้ไอเดียไปเยอะเลยครับ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้าเจอแล้วสี่สิบพอดีขั้นนี้ อ้าว
อันเนี้ยก็ต้องเป็นขาขึ้นมาก็นี้
อาขาขึ้นมา
รบกวนน้องไปเริ่มหนึ่งมารบกวนน้องไปเริ่มหนึ่งมา
นี่ดูซิเป็นการรบกวนที่ดีมากนะครับเป็นการเป็นการรบกวนที่ดีมาก
ห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
ต่อครับหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ โอ
ตอน้แรกหาแคนนอนไม่เจอเหลืออยู่อันหนึ่ง
ครับ
อยู่ฝั่งโน้น
เห็นไหมครับเพราะเราบอกก็ต้องขึ้นทางซ้ายลงทางขวา
ใช่เจ็ดสิบ หกสิบเก้าหกสิบแปดแคนนอน
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
ครบยัง ไม่ต้องนับแล้วนะไม่ต้องนับแล้วนะ
อาจารย์ครับตอนนี้ก็มาอีกหนึ่งฐานครับอยู่ที่วัดเทพพิทักษ์ปุณณารามโอ้โหต้องบอกผมมาฐานนี้ครับอาจารย์ดีมากเลยครับนี่
ครับ ครับ ครับ
หลวงพ่อให้พระมาด้วยครับ
อ๋อนี่กล่าวว่าปกติพูดจาไม่น่าเชื่อถือกะจะเอาพระอมแล้วพูดถึงจะน่าเชื่อถือถูกไหม
แหมหลวงพ่อคงยังไม่เห็นการไกลขนาดนั้นเพราะถ้ารุ่นผมเนี่ยองค์นี้คงไม่พอผมต้ององค์ขนาดนี้เลย
อ๋อเหรอ
ถึงจะพอครับ
โอ้โห ผมว่านรกขึ้นแล้วหัวเนี่ย
ก็ผมอมอมพระสักแป๊บนรกก็อมหัวผมต่อครับ
อ่า
งั้นผมว่าเราเข้าเทคนิคดีกว่าครับ
ครับ
มาที่ฐานนี้นะครับเรามีโจทย์อยู่สองเรื่องก็คือการถ่ายภาพ
อ่าสองรูปอ่ารูปหนึ่งก็จะเป็นเรียกว่าการเทคนิคระเบิดซูมนะครับซึ่งก็จะเป็นกล้องที่กลุ่มที่สามารถใช้ซูมแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
manual นะครับใช้มือหมุนซูมได้เนี่ยก็จะใช้เทคนิคระเบิดซูมได้
อ่าครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับสำหรับกล้องที่ไม่สามารถระเบิดซูมได้ก็จะใช้วิธีการถ่ายภาพนะครับอ่ามุมที่กำหนดก็คือมีพระสององค์คือองค์ใหญ่กับองค์เล็กที่อยู่ด้านบนภูเขานะครับว่าจะต้องจัดองค์ประกอบแบบตามในรูป
ตามมุมที่กำหนด ครับ ตามในรูปนี้ไอ้ตามในรูปเนี่ยคงไม่มีปัญหาแต่ไอ้เรื่องระเบิดระเบิดซูมเนี่ยครับอาจารย์ครับ
อ่า ระเบิดซูมนะครับระเบิดซูมไหนๆมาเราก็สอนเทคนิคให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ไว้เลยดีไหมครับ
โอ้ดีครับดีดีดีครับดีครับดีครับ
อ่าอย่างวันนี้เนี่ยผมใช้กล้องของ Nikon D สามพันหนึ่ง นะครับ
ดีสามพันหนึ่ง ครับ
อ่าซึ่งติดเลนส์ สิบแปด ห้าห้า
สิบแปด ห้าสิบห้า คือเลนส์มาตรฐานเลย
เลนส์ kit เลนส์ standard ที่มากับกล้องเลยนะครับวิธีการระเบิดซูมเนี่ยนะครับถ้าให้สวยมีขาตั้งกล้องก็ดีมากเพราะการใช้ระเบิดซูมเนี่ยมันก็จะต้องเปิด
ครับ
speed shutter ที่ช้าแล้วก็กล้องส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือกล้อง single lens เพราะว่ารูรับแสงที่แคบๆก็จะช่วยได้เพราะการที่เราเปิด speed shutter ช้าเนี่ยแสงมันจะเข้ามาเยอะใช้เวลานานมันก็เข้าเยอะ
อ่าใช่ครับ
พอเข้าเยอะปั๊บถ้ารูรับแสงไม่เล็กพอรูปก็อาจจะ over ได้
อ๋อก็คือจะขาวโพลนไปทั้งภาพ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นอย่างกล้องของ
อืม
Nikon เนี่ยเราจะหมุนไปที่โหมด S นะครับโหมด
S
S
ครับ
สำหรับถ้ากล้อง Canon ก็จะเป็นโหมด ที วี
ที วี
Time Value เพื่อจะ
ครับ
set shutter speed ได้ด้วยตัวเองนะครับทีนี้พอเปลี่ยนไปโหมด
ครับ
S ปั๊บเรามาดูที่จอนะครับเพื่อจะ set shutter speed นะครับ เราก็จะเปลี่ยน shutter speed นะครับโดยการหมุนวงแหวนด้าน หลังเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็หมุนนะครับสังเกตว่า
ดันอ่าโอเคครับ ตัวเลขก็จะ
ไอ้ที่เป็นเศษส่วนเนี่ยคือเลข shutter speed นะครับ
ครับ
ผมก็จะหมุน shutter speed ไปสักประมาณหนึ่งส่วน เนี่ยหนึ่งส่วนสิบห้าลงมานะครับ
หนึ่งส่วนสิบห้าลงมา
อ่าเราอาจจะเริ่มที่
ก็คือจะต่ำกว่าหนึ่งส่วนสิบห้าก็ได้
อ่าหนึ่งส่วนสิบห้าดูก็ได้คือถ้ายิ่งเราใช้มือเนี่ยก็จะได้แค่หนึ่งส่วนสิบห้า
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราใช้ขาตั้งกล้องอาจจะได้หนึ่งส่วนสิบ หนึ่งส่วนแปดอะไรอย่างเงี้ยได้เลยเพื่อช้าช้าปั๊บเราก็สามารถที่ค่อยๆระเบิดได้นะครับไม่ต้องระเบิดเร็วนัก
อ๋อคือไปได้อีก อืม ครับ
ทำให้หน้าพระหน้าพระพักเนี่ยนิ่งพอเราเปลี่ยน speed shutter เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ วิธีการต่อไปคือขั้นตอนของการถ่ายภาพนะ
อ๋อ
เวลาถ่ายภาพเนี่ยครับเราเล็งไปที่ วัตถุที่จะถ่ายส่วนใหญ่แล้ว จุดที่เราต้องการให้ชัดเนี่ยควรจะอยู่ตรงกลางภาพเป๊ะ
อยู่ควรจะอยู่กลางภาพทำไมครับอาจารย์ถ้าไปอยู่ซ้ายอยู่ขวาไม่ได้เหรอครับ
นะครับตรงกลางภาพเป๊ะ เพราะเวลาซูมเนี่ยมันคือซูมเข้ามาเท่าเท่าเท่ากัน
อ๋อในระยะรัศมีเขาจะเท่ากัน
อ่าเท่ากันเพราะฉะนั้นบริเวณกลางภาพจะชัดกว่าเพื่อน
ครับ
นะครับเสร็จแล้วจังหวะที่เรากดชัตเตอร์ลงไปเนี่ยขณะที่กดเนี่ยมือเราก็จะหมุนซูมไปด้วย
อ๋อคือทำสองอย่างพร้อมกันเลยก็คือทั้งกดชัตเตอร์แล้วก็หมุนด้วยอื
อ่านะครับกดแล้วก็หมุนไปด้วย นะเดี๋ยวเราลองปฏิบัติดูดีไหมครับครับ
ม ดีครับอาจารย์ครับอยากเห็นอยู่ครับว่าเป็นยังไงครับ
ครับครับ